มีใครรอไหมตัวนี้ก็ยังไม่เคยมีรีวิวนะ B451 ตัวนี้ก็เป็นเบอร์1ด้วยเบอร์2เคยเปิดไปแล้วเปิดไปนานแล้วแหละสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ตู้มาแรกๆ วันนี้เอาเบอร์1มาเปิด เดี๋ยวรอดูงานกันลูกค้าขางาน45กิโลเหมือนเดิมนะตัวนี้เป็นงานเมกาป้ายหมี เดี๋ยวมาลุ้นว่างานจะออกประมาณไหนลูกค้าคิดว่าน่าจะรวมแบบมาเลยนะรวมแบบรวมผ้ารวมทรงเนาะสำหรับกางเกงขาสั้นผู้หญิงตัวนี้ราคาดีด้วย มา ต้องบอกว่าช่วงนี้ลูกค้า อากาศร้อน <laughs> ร้อนมาก บางทีก็แบบ เนี่ยบางทีออกมาดูงานด้านหน้าโกดังกล้องเอียงไหมดูกล้องให้พี่หน่อยเหมือนมันเอียงเลย บางทีออกมาหน้าโกดังแค่แป๊บเดียวอย่างเงี้ยลูกค้า นึกถึงลูกค้านะไม่ใช่ไม่นึกถึงนึกถึงว่าโอ้โหลูกค้าลงตลาดเก่งกันมากนะอากาศแบบเนี้ยเนี่ย B451 ลูกค้าขา เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยอากาศแบบเนี้ยลูกค้าเก่งกันมากเลยนะ ลงขายตลาดกันแบบโอ้โหสุดๆเลยเดี๋ยวตัดไปครึ่งนึงคัดขึ้นมาให้พี่หน่อย
451
ใช่ค่ะ B451 อุ้ยอันนี้เป็นงานแบบว่ารวมเลยนะลูกค้าอุ้ยแต่สวยอ่ะเนี่ย เป็นงานรวมมาเลยสวยด้วยลูกค้า
สวยสวย อุ้ย
นี่อันนี้เป็นงานแบบอุ้ยนี่ฝอเดี๋ยว
นี้มันสวยเนาะ
ใช่พี่ขอตะกร้าหรืออะไรหน่อยได้ไหมคัดไว้
รุ่นเอาตะกร้าให้หน่อย
ขอตะกร้าหน่อยอันนี้ยังไม่เคยทำรีวิวเดี๋ยวขออนุญาตอาจจะคัดถ่ายนิดนึงลูกค้าสวยมาก ให้ดูเลยรวมเนื้อผ้าลูกค้าขา
อุ้ยอาดิดาสสวย
ตะกร้าอยู่ไหนรอตะกร้าก่อน เรียงขึ้นมาให้พี่หน่อย นี่โอ้โห แบบว่า feel แบบ
เอาไว้ข้าง
สปอร์ตลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
ข้าง
ขาสั้นขาวอ่ะเอ้ยอันนี้ของไนกี้ด้วย
ว้า
เป็น feel แบบว่ากางเกงแบบผ้าโพลีอย่างเงี้ยลูกค้าขางานแบบว่าใส่ฝองานเกงยีนงาน
ว
cotton ก็คือมีรวมไปหมดเลยในกระสอบ
สวยอ่ะ
มีรวมไปหมดเลยลูกค้ารวมทุกอย่างรวมทุกเนื้อผ้านะคะรวมไปในกระสอบนี้ อันนี้ของ American Eagle ค่ะ ค่ะสั้นหญิงลูกค้าขา45กิโลตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาท 3,500 บาทลูกค้าขารีวิวหนูลดเพิ่ม500รีวิวลดเพิ่ม500ลูกค้าเอาไปในราคา 3,000 ถ้วนเท่านั้นนะถ้าใครจะรับลูกนี้ลูกค้าสามารถพิมพ์รหัส451 มาได้เลยลูกรีวิวนะ451มาได้เลยลูกค้าขาถูกต้องไหมพี่แจ้งรหัสถูกไหม รหัส451นะถ้าใครจะรับรีวิวลูกค้าขาถ้าใครอยากได้ลูกใหม่พิมพ์ B451 บอกเลยตัวนี้มีเยอะไหมขอเช็คก่อนอุ้ยสต็อกยังมีพร้อมส่งอยู่ลูกค้าขางานสวยน่ารักมากเลยเนี่ยงานแบบยีนพิมพ์ลายงานแบบโพลีแบบผ้ากีฬาฝอๆแบบนี้ก็คือมีปนออกไปลูกค้าขางาน cotton งานผ้าฝ้ายรวมทุกแบบไปเลยนะในกระสอบนี้แล้วก็มีงานแบรนด์ออกให้ลุ้นด้วยนี่
อืม
อันนี้ของอะไรอ่ะ
งานแบบฟิลล่าค่ะ
ฟิลล่าไปซีบอกเลยอุ้ยอันนี้ก็สวยอันนี้ของไนกี้ค่ะเนี่ยแบบเนี้ยลูกค้าหลายคนตามหานะกางเกงขาสั้นผู้หญิงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแบบว่า เหมือนแบบเขาจะใส่แบบ feel แบบใส่ฝอเขาจะชอบกันมากเลยนะใส่แบบว่า
ใส่นอน
เออขึ้นข้างขาเว้า
ใส่อยู่กับแฟน
เออ
นี่อยู่คนเดียวไม่ได้หรอ
โชว์ขาช่ำเหรอ
ใส่อยู่กับแฟนด้วยหรอใส่อยู่คนเดียวก็ได้นะลูกค้าแบรนด์กีฬาออกเนี่ยอย่างอันนี้ของ Adidas ค่ะ อุ้ยแบบเนี้ยลูกค้าตามหากันเยอะมากนะบอกเลยบางคนก็ถามว่ามีแบบนี้ล้วนทั้งกระสอบไหมตอนนี้มันยังไม่มีลูกค้าเอ้ยถ้ามีมันก็จะไปเป็นงานจีนมันจะออกคล้ายๆแบบนี้เกือบทั้งกระสอบลูกค้าขาแต่ว่าตัวนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องของแบรนด์ไม่ค่อยมีออกให้ลุ้นนะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ลุ้นแบรนด์ต้องตัวนี้เลยได้แบรนด์กีฬาแล้วก็ได้รวมทุกเนื้อผ้าไปเลยลูกค้าขางานกางเกงขาสั้นหญิงนะ
พี่คร
ค่อนัข้างขายดีเลยไนกี้หรอ
บ
ใช่แล้ว
โอ้โห นี่ อย่างนี้มาอีกแล้วอันนี้ของอะไรอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะให้ดูลูกค้า
สวยอะ
สวยอ่ะใช่เอาทำอะไรอ่ะนะ
ไหน
<laughs> หกหมดแล้วน่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคอตตอนของโอเนวี่ค่ะ
โอเนวี่ครับ
บอกให้ลูกค้าพิมพ์รหัสใหม่
มีลูกค้า F มาเหรอ
เขาบอกว่ารับค่ะ451แต่พิมพ์แค่451พอ
อ๋อโอเคมีลูกค้าพิมพ์รับรีวิวใช่ไหมลูกค้าพิมพ์แค่451มาให้หนูอีกครั้งนึงหน่อยพี่ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยพิมพ์แค่เลข451ติดกันมาให้หนูอีกรอบนึงหน่อยนะเดี๋ยวให้ระบบดูดให้
คุณอรไทยครับ
เดี๋ยวพี่ไปให้
พี่อรไทยใช่ไหมอ่ะอันนี้โอเนวี่ค่ะพี่พิมพ์451เฉยๆมาให้หนูเลย
ใช่
พี่จะได้รีวิวไปเลยเดี๋ยวระบบดูดให้อันนี้ไปห้อยด้วยของโอเนวี่อีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ออกซ้ำ
เอองานเมกาลูกค้าโอเนวี่ออกดีนะแบรนด์กีฬาออกดีอุ้ยอย่างนี้ก็น่ารักนะอุ้ยน่ารักอะ Y2K อยู่นะ
แฟน
พิชชาพิชชาเป็นไงใส่อยู่กับแฟนอีกแล้ว ไม่มีใครอยู่ด้วยซะด้วยสิเหงาเลยทีนี้ นี่ <laughs> เนี่ยขากางเกงน่ารักมากลูกค้าพี่เขาพิมพ์มาใหม่ยังระบบดูดไหม
ไม่บอกว่าเร็วๆหน่อยมันจะช้าแล้ว
ได้ไหม
ยังไม่ได้อะไร
เรียบร้อยอ่ะพี่อรไทยใช่ไหมดูให้พี่หน่อย
เพื่ออะไรไทย
พี่อรไทยระบบดูดเรียบร้อยใช่ไหม
ยังไม่ขึ้นครับแต่ว่าน่าจะขึ้นในระบบแล้ว
อ่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ กระดิ่ง กระดิ่ง <laughs> ตบมือใส่หัวกระดิ่งไม่เจอขอบคุณมากรีวิวตัวนี้สวยมากพี่นี่ Adidas อุ้ยงานโคตรสวยเลยอะเอาจริงๆหนูชอบนะแบบเนี้ยหนูก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้มาทำงานเนี่ยตามหานะแบบเนี้ยอยากได้ล้วน
ว้า ตอนมาอีกี้อ่ะ
อะไรนะ
ตอนมาอีกี้อ่ะ
ตอนเป็นอีกี้ ฉันอยู่บ้านฉันก็เป็น <laughs> เน้นใส่สบายเน้นเป็นอีกี้ค่ะบอกเลยลูกค้าเนี่ยยีนก็เป็นยีนแบบว่างานสวยอะลูกค้างานสวยสภาพดีมีทั้งแต่งขาดงานพับขางานโอ้โหสารพัดแบบจะออกเลยลูกค้าขา เนื้อผ้าที่หนูบอกนะมันจะออกทั้งแบบว่างานผ้ากีฬาเนาะงานพวกแบบว่า cotton งานยีน งานผ้าฝ้ายอะไรแบบเนี้ยนินๆก็อาจจะมีออกให้ลุ้นนะคะ ลูกค้าขาโดยรวมก็คือแบบโอ้โหอัดมาให้ในกระสอบนี้เลยนะ
สวยอะ
ราคาดีมากด้วย 3,500 บาท
โอนเรียบร้อยแล้วครับ
โอนเรียบร้อยแล้วกราบขอบพระคุณค่ะ ระบบดูดมันๆแบบนี้แหละ ลิงก์มันไปปุ๊บลูกค้าก็โอนได้เลยนะ ใครอยากได้ลูกใหม่นะลูกค้าขาตัวนี้อะไรนะ ลืม 451 ถ้าลูกใหม่พี่พิมพ์รหัส B451 มา B B แบ B แบพิมพ์ B451 มาพี่ขา
บีเบิร์ดนก
พี่จะได้ลูกใหม่เลย ลูกใหม่หนูยังมีพร้อมส่งนะ หนูบอกเลยว่าตัวเนี้ย ถ้าใครตามหางานแนวเนี้ยจัดได้เลย จริงๆอ่ะชอบเลยอ่ะเปิดแล้วถูกใจเลยอ่ะลูกค้าเป็นเบอร์1นะ
สวยมาก อุ้ยเดี๋ยวมันเป็นแบบ
อุ้ยอันนี้ก็เป็นแบบ2ชั้น เนี่ยสไตล์ฝอๆนั้นเลยลูกค้างานเมกา
คร
สัวยๆเลย
บ อันนี้อาเมอร์ครับ
Under Armour อันนี้ก็ของ Union Bay ค่ะ เนี่ยให้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นงานขึ้นห้างป้ายลอฟค่ะ
แค่เลย
ตามด้วย Old Navy ค่ะ เป็นไง ไม่ยอมหยุดเลย แล้วก็ตามด้วยไนกี้ค่ะ ลูกใหม่ต้องมาแล้วไหม ลูกใหม่ต้องมาแล้วไหมใครอยากได้ ลูกค้าพิมพ์มา B451 B451 ลูกใหม่ราคา 3,500 บาทเท่านั้น
ใช่เลย
3,500 บาทเท่านั้นลูกค้าขาโอ้โห นี่เป็นแบบว่าอัดพีซวิอันนี้แบบเซ็กซี่มากอะ นอนก็คือแบบอ้อเว้าขาไปหนึ่ง
นี่ไงเลยต้องนอนกับ
<laughs> นอนคนเดียวเถอะ
ไอดาร์คร
สงัสารคนที่เขานอนกับเราเหอะ
บ
นี่อาดิดาส
เขาต้องรักเราอยู่แล้ว
เขาต้องมาเห็นความชวับชแวมของเราเหรอ
ชวับชเวบ
<laughs> เนี่ยสวยนะลูกค้างานสวย จริงๆอ่ะชอบเลยอ่ะเนี่ย Old Navy งานยีนแต่งขาดยีนดำสี blue jean นะคะ ลูกค้าขางาน cotton ออกหมด ก็คือจะเน้นสั้นทางกระสอบเลยตามชื่อรายการนะคะ ลูกค้าขาใครที่ตามหาอยู่แล้ว บางคนก็แบบโอ้ยพี่ไม่ได้อยากได้แบบยีนล้วนนะ อยากได้แบบหลาย ๆ แบบปนกันไป กระสอบนี้ได้เลยลูกค้าขาลูกใหม่ยังมีพร้อมจัดส่งนะใครอยากได้ลูกใหม่พิมพ์ B451 มาอุ้ยอันนี้ของรีวาย
โอ้โห
สวยมาก
จริง
สวยมากค่ะนี่น่ารักเลยของรีวาย อันนี้อะไร โอ้โห บางอันก็อาจจะเป็นแบบว่างานป้ายแบรนด์แต่ว่าไม่คุ้นตานะลูกค้าใครที่แบบรู้นะคะ รู้แบรนด์ลูกค้าก็ไปคัดแยกได้นะ อันนี้ American Eagle ค่ะ
นี่
อุ้ยสวยอะ่ะ แล้วดูตรงนี้เขาปักมาแบบเวอร์ ลูกใหม่ยังพร้อมส่งแน่น ๆ เลย งานพร้อมส่งแน่น ๆ เลย ลูกค้าขาสต็อกคือแบบว่าจัดมาให้แบบมีเยอะอ่ะใครอยากได้แบบ10ลูกขึ้นอย่างเงี้ยลูกค้าขาสามารถสอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวหนูขอเป็นราคาส่งให้ ขอ rate ส่งให้ได้นะคะ ลูกค้าขาส่วนใครที่แบบว่า อยากซื้อแบบลูกสองลูกไปลองก็ได้นะลูกค้า
เออยังดีอยู่เลย
สามารถ CF หน้าไลฟ์เลยก็ได้นะ
มึงเอาไปใส่ปะ
เนี่ย งานยีนก็มีติดไปแบบว่าโอ้โห ยีนเขาหลายแบบอะสวยๆอย่างนั้นเลยนี่ American Eagle อีกแล้ว น่ารักอะ
โอ้ยปักเหมื กันเป๊ะ
ใช่ต้องบอกว่าเอวยังยืดนะงานกระดุมก็คือค้าปนกันไปหมดวินี้แรงมากนะ อันนี้แรงมากนะตัวเนี้ย เป็นแบบเข้ารูปอ่ะอันนี้ผ้ามันยืดนะลูกค้าอาจจะดูตัวเล็กแต่จริงๆผ้ามันยืดเขาเป็นแบบเข้ารูปเข้าสะโพกแบบนั้นเลยนะงานแซ่บๆว้าวสงกรานต์นี้
โอ้โหสวยจัด
กับกางเกง
กับพี่พิงค์
มัดย้อมกับพี่พิงค์
แฟชั่นแมงวา
พี่พิงค์มันเป็นสกอย <laughs> ได้ไหม
และจุดจ้า
นี่ลายจุดลายดอท
พี่พิงค์ต้องตัวนี้เท่านั้น
อันไหนเอ่ยโอ้โห เดินยังไงให้รถไม่ชนเอาสิบอกเลยอันนี้อะไรเอ่ย เป็นงานแบบว่างานผูกเอวลูกค้ามีเชือกของ Abercrombie ด้วย
เบอร์คอมบี้โอ้โห
วิสวยอะลูกค้าลูกใหม่ต้องมาแล้ว ใครดูแล้วอยากได้นะจัดลูกใหม่เลยลูกค้าค่ะใครเขินหน้าอะไรก็ตามไป CF หลังบ้านได้นะแต่ถ้าใครแบบอยากได้แน่นอนนะระบบหนูเปิดดูดอยู่นะลูกค้าขาลูกค้าสามารถพิมพ์มาได้เลยไม่ต้องรอแอดมินตอบพี่พิมพ์มาว่า B451 นะเดี๋ยวลิงก์เด้งปุ๊บปั๊บให้พี่เลยเด้งปุ๊บโอนปั๊บส่งของทันทีพรุ่งนี้ <laughs> พูดไปเรื่อยส่งพรุ่งนี้บอกเลยอันนี้ของ Nike ค่ะ
ว้าว
โชว์เพลินนะงานน่ารักแบบนี้
มีงานแบรนด์ให้ลุ้นโชว์ก็เพลิน
ใช่นี่อันนี้ของ Abercrombie มาอีกแล้ว แล้วเขาก็มีแบบว่าความเป็นป้ายติดด้านข้างมาแบบนี้ด้วยนะลูกค้าซูมไปได้เลยเดี๋ยวจะแยกแบบว่าให้น้องเอาไปถ่ายให้นิดนึงเน้นถ่ายไวไปก่อนนะอุ้ยอันนี้ของแชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนเหมือนกันครับโอ้ย
อุ้ย เหมือนกันปะ
เราแฝด
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
พูดเลย
สวยอ่ะแชมเปี้ยนคู่ เป็นไง
ไม่เชื่อ
อันนี้ของมอชิโน่ค่ะ แบรนด์มาอีกแล้ว อันนี้แสบตามากแม่
อ่อยเว้ย
full moon
เสียงอ่อยเว้ย
ปาร์ตี้ full moon ได้ เดินแบบโอ้โหเรืองแสงไปเลยเนี่ยพวกงานผ้าฝ้ายงานผ้า cotton งานอัดพีทก็มีติดไปด้วยนะคะลูกค้าขาแต่ว่าที่ชอบเลยนะโอ้โหงานแบบพวกผ้ากีฬาอย่างเงี้ยโอ้โหลูกค้าชอบกันมาก ลูกค้าชอบกันมากบอกเลยปิดไลฟ์ไปเดี๋ยวถ้าใครมาเห็นถ้าลูกค้ามาเห็นที่เล่นอยากได้หรือตามหาโอ้โหจัดกันแน่อันนี้ของรีวาย จัดกันแน่บอกเลย
วายก็มา
ลูกนี้ไม่ผิดหวัง นะนี่จำนวนตัวไม่ได้แจ้งเลยอะโชว์เพลิน โชว์เพลินไปหน่อยนะลูกค้าตัวนี้45กิโลหนูตีจำนวนให้อยู่ที่ประมาณ200บวกลบละกันต่ำๆ180ถึง200บวกลบลูกค้าขา180ถึง200บวกลบนะแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นงานยีนออกมากออกน้อยนะถ้ากระสอบไหนยีนออกเยอะหน่อยอย่างเงี้ยจำนวนมันก็จะลดลงนะคะลูกค้าขาแต่ถ้ายีนออกน้อยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้จำนวนมากขึ้นนะโดยรวมลูกค้าต้องแล้วแต่กระสอบด้วยนะอันนี้หนูแจ้งโดยประมาณให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะกันดราม่า เนาะเพราะว่าบางทีมีแบบว่าแอดมินแจ้งไปแล้วเหมือนจำนวนไปไม่ถึงอ่ะก็เข้าใจลูกค้าแหละว่าบางทีลูกค้าก็คำนวณทุนมาแล้วเนาะว่ามันจะต้องทุนประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ของลีค่ะแต่พอแอดมินแจ้งผิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจำนวนมันไม่ถึงอะลูกค้า
รูมเพลง
ลูกค้าอาจจะแบบโอ๊ยมันไม่ได้เท่าที่พี่คำนวณเนาะอันเนี้ยพี่ก็อาจจะต้องคำนวณเผื่อถ้าหนูแจ้งสัก180ถึง200พี่อาจจะคำนวณสัก150ก็ได้เผื่อไว้เนาะสำหรับเวลาคำนวณต้นทุนลูกค้าขา นี่อุ้ยสีดีมาก <laughs> แอดพลอยวิ่งมาปรบมือนี่ เอาใครยังไม่ตื่นเอาคิดว่านาฬิกาปลุก
เพลง
เพลงใครยังไม่ตื่น อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ เธออย่าบีบแต่ในไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวฉันอุทานออกไปนี่อันนี้สวยอ่ะ ลูกค้า
ดูสีไนกี้ครับ
อุ้ย
ว้าว
นี่สวยมากชมพูม่วงไอ้ม่วง
ม่วงม่วงครับ
ม่วงเขียวสีแบบน่ารักมากอยากจะใส่แล้วเดินแบบให้ลูกค้าดูอะ <laughs> น่ารักอันนี้โอเนวี่ค่ะรอดูเหรอ
ต้องสิคะหนูรอดูนะคะ
รอหัวเราะฉันละสิพอเห็นฉันใส่ลูกค้าลูกใหม่ยังว่างอยู่นะอยากได้เยอะหรือว่าลูกเดียวหนูก็ขายนะ5 ลูก 10 ลูกก็ขายหรือใครอยากตัดหมดหนูก็ขายลูกค้าขายิ่งซี <laughs> ยิ่งซื้อเยอะ
ใจเย็น
เล่นข่าวไปลูกค้ายิ่งซื้อเยอะลูกค้ายิ่งได้เรทดีบอกเลยตัวนี้
เป็นงานเป็น
หนูขอราคาให้เดี๋ยวพูดถูกเยอะเกินไปลูกค้าเบื่อต้องมีอะไรแบบเผื่อใครดูไลฟ์อยู่แล้วแบบเคลิ้มจะหลับไงไอพี่พูดคำว่าสี ตาสว่างอะไรนะพูดว่าอะไร ชอบพูดผิดก็บอกแล้วสโลแกนแอดมิน sabuyorder คือต้องพูดผิดถ้าพูดถูกแปลว่าตัวปลอม นะวิสีชมพู
งานของประเทศอะไรคะ
อันนี้เป็นงานของอเมริกาค่ะลูกค้าค่ะอเมริกานะ
ลูกละเท่าไหร่คะ
ฮะ
ลูกละเท่าไหร่คะ
3,200 บาทค่ะพี่ค่ะ 3,200 บาทเท่านั้นงาน45 กิโลโอเนวี่มาอีกแล้ว ฮะ45 กิโลลูกค้าค่ะ 3,200 บาทเท่านั้นนะใครอยากได้จัดเลยลูกใหม่อย่างว่างพี่สามารถพิมพ์รหัส B451 มาได้เลยสำหรับงานลูกใหม่นะคะรีวิวหนูขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าลูกค้า F ไวมากงานสวยแบบนี้เนี่ยขายแบบแฟชั่นสงกรานต์นี้
สวยอ่ะ
พร้อมร่อนไหม จึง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 อย่างนี้เลย
กระเป๋ายังยาวกว่ากางเกงเธอเลย
เอา บอกเลย เน้นแบบเน้นเก็บลึก <laughs> เก็บแบบหาไม่เจอ
แอดมินตะวันชื่นชม อีกแล้ว
อะไรจ๊ะ อยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวไหนจ๊ะ แอมมี่เขาชอบ
อุ้ยพี่พิมตัวนี้น่ารักจัง
แวบออกมาแซวกัน
ตัวนี้น่ารักจัง
อันไหนเอ่ยแม่เสือสาวเหรอ ในตาสวย วิเนี่ยลูกค้าไนกี้อันนี้เขาจะมีแบบกางเกงซับด้านในด้วยนะที่เป็นแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรกางเกงชั้นในอ่ะสำหรับแบบวิ่ง
กางเกงวิ่งเวลาไปวิ่ง
งานวิ่งไม่อับลูกค้าแบบนี้นะ <laughs> งานไม่อับ
โนบราใช่ไหม
ใช่โน
แต่เป็นบราช่วงล่าง
ใช่โนบาล่างบอกเลยเนี่ยลูกค้าไซส์ดี
ครับใส่ได้
ฉันกลับด้านถูกไหมเนี่ย
ไอ้ดาครับ
อาดิดาสจ้าโอ้โห
มีงานไหมพรมบางไหมคะ
เอ้ยไหมผมบางหมดค่ะพี่
พี่สาวมีอะไรอยู่
ลูกค้าถามทุกวันเลยอ่ะหนูอยากให้มาเยอะๆจัง ลูกค้าถามแบบนี้มินชอบชอบอยากให้มา งานมาไม่พอลูกค้า
อเมริอเนอร์ครับ
งานมาไม่พอต้องบอกว่าอันนี้หนูพูดแบบพูดจริงๆเลยนะ งานไหมพรมหนูขอกันไปแบบว่า ถ้าได้แบบตู้หนึ่งหนูก็อยากจะได้ลูกค้าแต่เขาอัดมาให้ไม่พอนะได้มาก็ประมาณแบบรอบที่แล้วก็แบบ200ลูกอย่างเงี้ยลูกค้าถ้า200ลูกหนูก็ใช้เวลาแบบว่าโหไม่กี่วันอะลูกค้าไม่ถึงอาทิตย์นะ ถ้า30ลูกอะไม่ต้องกลัววันเดียวก็หมดเหมือนกัน sabuyorder ขายหมดเหมือนกันค่ะถ้า30ลูกลูกค้า ขายหมดเหมือนกันแต่ว่าเรามาแบบ100-200ลูกหนูใช้เวลา 3-4 วันบอกเลย
แต่ สวยจริงๆ
ไม่ได้ขิงนะ พูดจริง <laughs> ไม่ได้ขิงนะพูดจริงลูกค้า
เวลาเปิดจองก็ไม่ทันเลย
<laughs> ใช่เนี่ยมอสชิโม
แค่แบบ
รอเลยลูกค้า
อิโมครับ
เดือนหน้ารอเลยไหมพรมบางอุ้ยมีติดเด็กไปหน่อยนะลูกค้าไหมพรมบางเดือนหน้ารอเลยหนูไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่นะ
ผู้หญิงตัวเล็กหรือเปล่า
<laughs> แต่รู้แค่ว่าเดือนหน้าจะมีงานป้ายแพนด้าเข้ามาเนาะลูกค้าประทับใจป้ายแพนด้ากันมากเลยต้องบอกว่า หนูอ่ะ อยากให้ได้แบบมาเยอะๆจริงๆเพราะว่าทุกครั้งที่เวลา request ไปที่แบบเรารู้ความต้องการลูกค้าไงเราก็จะขอไปเยอะๆเนี่ยติดงานเด็กไปหน่อยนะตัวสองตัวลูกค้าแก๊ปคิดอุ้ยอะไรอ่ะ
แรก แชมเปี้ยน
เลิศอ่ะโชว์มาเลย
สวยจัดดูหลอดดิ
เนี่ย งานสวย ของแชมเปี้ยนค่ะ รอติดตามได้เลยนะลูกค้าสำหรับงานไหมพรมบางไม่ว่าจะงานแฟชั่น059 งาน 55L นะคะลูกค้าค่ะเดือนหน้ามีเข้ามาแน่นอนแต่ว่าจำนวนมีเข้ามาเท่าไหร่อันเนี้ยยังไม่ทราบนะลูกค้าต้องลุ้นนิดนึง ต้องรออัปเดตนะเดี๋ยววันนี้ไม่แน่เดี๋ยวให้น้องรันทางหน้าเพจเป็น ไลน์กลุ่ม Open Chat ดีกว่าเผื่อลูกค้าแบบว่ากลัวว่างานเข้ามาแล้วแบบว่าเฟซไม่แจ้งเตือนใช่ไหมลูกค้าก็อาจจะไม่รู้เนาะอาจจะไม่ทันอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูให้เข้าเป็นไลน์กลุ่ม Open Chat ให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ Open Chat ลูกค้าถ้าเข้าไปแล้วต้องระวังนิดนึงนะต้องบอกว่าระวังตัวนิดนึงอันนี้ของฟิล่าเพราะว่าจะมีมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะเลยในกลุ่มนี้แฝงกันอยู่ เขาจะชอบแบบว่ากลุ่มนี้กำลังจะลบอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลูกค้าหนูกว่าจะปั้นคนเข้าไปในกลุ่มได้โหนานนะหนูไม่ลบหรอกลูกค้าอย่าไปหลงกลเขานะ ต้องแบบต้องค่อยๆดูนะหนูแจ้งไว้ก่อนเผื่อลูกค้าเข้าไปแล้วแบบไม่รู้เนาะ
อเมริกันอีเกิลครับ
ไปตามกลุ่มเขาไป อีเกิล ตอนนี้ลูกค้าถามแพนด้าทุกวัน เดี๋ยว
โอ
แล้ว
จัดให้เลย
เนวี่ครับ
เราจะรู้ได้ไงคะว่าอันไหนแอดมินคนที่แอดมินจริง ๆ แล้วก็แอดมินที่ปลอม
อ๋อ บางทีลูกค้าก็ไม่รู้เนาะไหนคนจริงอันไหนคนปลอมแอดมินตัวจริงตัวปลอมถ้าของแอดมินจริงๆอ่ะเขาจะมีมงกุฎ นะเขาจะเป็นอะไรนะเขียนชื่อว่าแอดมินแล้วก็เป็นเบอร์ปะ
ใช่เป็นเบอร์ของแต่ละคนเลขของแต่ละคน
จำไม่ได้แล้ว ใช่แอดมิน 1แอดมิน2แอดมิน3แต่ว่าเขาจะมีมงกุฎ
แล้วก็มีเอ็มอีโมจิด้วย
ใช่อีโมจิด้านหลังแล้วก็จะมีมงกุฎนะลูกค้าขาอันนั้นนะคือตัวจริงของแท้ sabuyorder ของแท้บอกเลย
และทีนี้ก็จะมีคนที่เขาเข้าไปแล้วอะแล้วเขาก็ไป เปลี่ยนเป็นอย่างสมมติแอดมิน 13 ใช่เขาจะเปลี่ยนเหมือน่เรา
เขาจะเปลี่ยนมาเหมือนเราใช ถ้าเขาไม่มีมงกุฎแปลว่าเขาไม่ใช่นะลูกค้าอันนี้ Adidas มาโอ้โหโชว์กันแบบก้นกระสอบพอแล้ว ก้มหลังหัก <laughs> พอแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนงานบ้างเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ในราวก่อนลูกค้าตัวนี้ลูกใหม่ยังว่างอยู่นะ B451 ฉันจะเลื่อนผิดตลอดเลยอะ B451 ลูกค้าขากางเกงขาสั้นหญิงรวมเนื้อผ้าเลยรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นงานแบบว่างานโพลีงานผ้ากีฬานะงานคอตตอนงานกางเกงยีนลูกค้าขางานผ้าฝ้ายก็คือออกในกระสอบนี้เลยนะตัวนี้เป็นงาน45กิโลราคาดีมากเลยแล้วก็เป็นเบอร์1ด้วยนะลูกค้าขาเนี่ยไนกี้แบรนด์ออกดีมากเป็นเบอร์1 45กิโลราคาอยู่ที่ 3,200 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจำนวนหนูตีให้อยู่ที่ประมาณ180บวกลบตัวโดยประมาณละกันต่ำๆเลย180บวกลบตัวโดยประมาณนะใครอยากได้งานตัวนี้ลูกค้าลูกใหม่ยังว่างอยู่รีวิวขายแล้วนะลูกค้าสามารถพิมพ์รหัส B451 มาได้เลยเดี๋ยวระบบจะดูดแล้วก็เด้งลิงก์ไปหาลูกค้าอีกทีหนึ่งนะส่วนใครที่แบบว่าเดี๋ยวค่อยไป CF หลังบ้านก็ได้ลูกค้าสามารถแคปก็ได้นะแคปให้เห็น ที่แอดมินปักหมุดแล้วก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะว่าอยากรับรหัสนี้นะส่วนรีวิวขายแล้วลูกค้าต้องบอกแบบนี้เลยว่าขายไวมากด้วย ลูกใหม่อยากได้จัดเลย
โอนไวด้วย ลูกค้าโอนไวด้วย
โอนไวลูกค้ากลัวหลุดเนาะน่ารักมากอ่ะโอเคลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตไปงานต่อไป เอาเป็น